สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ เด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆ หรือบางคนก็อาจที่จะ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ ในช่วงนี้เดินทางของการเริ่มต้นที่จะลงมือทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ หรือเป็นช่วงของบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะ ทำธุรกิจเพิ่มเติมอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้ว อาจที่จะหารายได้เสริมก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูด งานที่เกี่ยวกับ การเดินทาง อย่างเช่นบางคนอาจจะทำทัวร์ เป็นไกด์ เป็นล่าม เป็นมัคคุเทศก์ หรือ เอ่อ บางคนก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้ว ก็อาจจะมาเปิดสถานติวเตอร์ หรือบางคนอาจจะเป็นนักพยากรณ์เหมือนอย่างมาดามอย่างเงี้ย ก็อาจที่จะเสริมด้วยการเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เปิดสอนได้หมด ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จและก็ดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองอาจจะเจออุปสรรคติดขัดสักหน่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน อย่าไปคิดหวังพึ่งพาใคร หรืออย่าไปคาดหวังว่าเราจะพึ่งพาใครได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในช่วงของวันเสาร์เนี่ย คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย โทษทุกภัยทายเสาร์เราเกิดมาเนี่ย บนการช่วยเหลือตัวเอง มากกว่าที่จะไปพึ่งพาคนอื่นได้ ลองสังเกตดูสิ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยทำอะไรก็ตามมักจะต้องช่วยเหลือตัวเองซะมากกว่า พอหวังที่จะไปพึ่งพาคนอื่นจะไม่ค่อยได้ มีแต่คนนั่นแหละ มาขอความช่วยเหลือจากเรามาหวังพึ่งพาตัวเราซะมากกว่าถึงเวลาจริงๆอะตกปากรับคำแล้วช่วยเราไม่ได้ หรือถ้าจะช่วยเราได้ก็แค่เพียงน้อยนิด มันจึงทำให้เราบางทีรู้สึกอึดอัดรู้สึกน้อยใจ แต่ไม่ต้องไปน้อยใจกับโชคชะตา ชีวิตคุณจะแกร่งเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรผู้ที่เกิดวันเสาร์อีก ได้สี่ถ้วย สี่ถ้วยอย่าไป อย่าเอาชีวิตเรา หรืออย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร คนเราบุญวาสนาคนเรามาไม่เท่าเทียมกัน หรือในการทำงานใครที่ทำงานประจำอยู่ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนฝูงว่า เอ้ยทำไมคนนั้นน่ะได้ดีกว่าเรา คนไหนคนนั้นได้นู่น ทำไมคนนี้ได้นี่ แล้วทำไมฉันได้แค่นี้ เอาจริงๆแล้วคุณนะมีคนคอยปกป้องนะ คุณมีคนคอยคุ้มครองคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาคอยปกป้องคุ้มครองคุณแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆ หรือแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้ดูแลเราเลย เหมือนเขาไม่ได้ปกป้องคุณเลย เอาจริงๆ ถ้าคุณเดือดร้อนจริงๆจังๆเนี่ย เขาคอยดูแลคุณนะ เพียงแต่ว่าเราเหมือนมองข้ามในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้เรา ในสิ่งที่เขาช่วยเหลือเรา เพราะมัวแต่ไปมองคนอื่นว่า คนนั้นได้มากกว่า คนนี้ได้มากกว่า ไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะเรามีความแกร่ง เรามีความเก่งอยู่แล้ว ในเรื่องด้านหน้าที่ ด้านหน้าที่การงาน คุณเป็นคนแกร่ง คุณเป็นคนเก่ง เอาจริงๆ คน คนเกิดวันเสาร์ทั้งแกร่งทั้งเก่งอยู่แล้วนะคะ มีความเก่ง มีความกล้า มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความเป็นโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง ดังนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบกับตัวเราเมื่อวานกับวันนี้ และวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานกับวันนี้ไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตคุณจะก้าวขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดโดยไม่รู้ตัว เพราะอะไร เพราะเราค่อยๆเทียบทีละวันต่อวัน วันต่อวัน วันต่อวัน ให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ดีกว่าคนอื่นที่มารอนั่งบุญวาสนาของผู้อื่น มันไม่มั่นคง ไม่เหมือนการที่รอบุญวาสนาจากตัวเราเองนี่แหละ เรายิ่งกระตือรือร้นมาก เรายิ่งได้มาก เรากระตือรือร้นน้อย เราได้น้อย โทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเราเอง แค่นั้นพอนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปเทียบเคียงกับใครทั้งสิ้น แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรื่องการเงินในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อน ถ้าเดือดร้อนจริงๆจะมีคนให้การช่วยเหลือ แต่ก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือที่คุณไปขอความช่วยเหลือแค่เพียงเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนจนเป็นหนี้เป็นสินท่วมตัวไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดอาจจะมีเกณฑ์อยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆ หรืออยากที่จะมีใครเข้ามา คุณเป็นคนพูดเก่ง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ถามถึงว่าคนที่จะเข้ามา คุณจะเจอคนประเภทที่เรียกว่าเจ้าทุกข์เข้ามา มีทุกข์มีปัญหาเข้ามา แล้วอยากจะเข้ามาให้คุณน่ะ support ชีวิตเขา ถามถึงว่าตัวเราเองมีความทุกข์ไหม เราก็มี เราอาจจะไม่แสดงออก แต่ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าที่ดีไม่ได้ที่ได้มันไม่ถูกใจ ดังนั้นสำหรับคนโสดจึงยังไม่มีใครนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โสดต่อไปก่อน เพราะไอ้ที่ดีอ่ะ ที่เราอยากได้มันไม่ได้ไง และไอ้ที่เราไม่ได้อยากได้ดันเข้ามาในชีวิตเรา ก็เลยต้องโสดไปก่อน แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้มีเรื่องระหองระแหงกันอยู่บ่อยๆ แต่ไม่ได้เลิกกันนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าบางทีก็รู้สึกว่า เอ้ย เขาก็ดีกับเราอ่ะ เขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ให้คำปรึกษาที่ดีได้ คอยให้กำลังใจเราได้ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่า แต่คู่ของคนอื่นน่ะเขาดีกว่านี้นะ อะไรเงี้ย อย่าไปเทียบ ที่เรามีอยู่ก็ดีอยู่แล้ว บุญวาสนาคนเราไม่เท่าเทียมกัน อย่าไปเทียบกับใคร อย่าไปเอาอันนู้นอันนี้มาเทียบแล้วทำให้เราทุกข์ใจนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรผู้ที่เกิดวันเสาร์สามถ้วยสามถ้วยก็บอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าถ้าคิดจะทำอะไรอาจจะเป็นช่วงของการลงทุนร่วมหุ้น อาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูง เป็นการลงทุนร่วมหุ้นที่เลิกลายากด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆ ว่าเพื่อนฝูงที่ลงทุนร่วมหุ้นด้วยเนี่ย เอารัดเอาเปรียบไหม ลงทุนร่วมหุ้นกันแล้วต้องมีเอกสารสัญญาแบบเป็นจิตจลักษณะว่าในแต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่แบบไหน แล้วก็การตกลง ตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ย มันยังไม่เห็นผลประโยชน์ มันยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นทุกที่ทุกคนเหมือนกันหมด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มเห็นผลประโยชน์ปัญหามันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร อย่าใช้การที่เรียกว่าตกลงกันด้วยปากเปล่า หรือว่าคำว่าสัญญาใจมันใช้ไม่ได้กับการมีผลประโยชน์เกิดขึ้น เมื่องั้นมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ของการลงทุนร่วมหุ้น อย่าคิดว่าเอ้ยเพื่อนกันรักกันไปไหนฆ่ากันไม่ตายขายกันไม่ขาด มันจะขาดก็เรื่องผลประโยชน์นี่แหละ เพราะฉะนั้นดูดีๆ หรือบางทีหุ้นส่วนของคุณ ถ้าคุณไม่มีเวลาเขาอาจจะทำให้คุณเนี่ยไปจากเขาไม่ได้ด้วยการอะไรป่ะ มองไม่เห็นผลประโยชน์สักที เผลอๆต้องมาลงทุนเพิ่ม ลงทุนเพิ่มอยู่เรื่อยๆ ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ จะถูกโกงได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา ไพ่นักบวชหญิงใบสุดท้าย เขาบอกถึงว่าทำอะไรก็ตาม อย่ามโน อย่าคิด อย่าคิดไปเอง อย่ามโนไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนความเป็นจริง ถ้าคุณคิดไปเอง มโนไปเองกับทุกเรื่องราว กับทุก เอ่อ เหตุผลต่างๆ โดยที่ไม่ถามหาเหตุผลที่แท้จริง มันจะเสียการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การงานที่เราทำ เราอย่ามโนไปเอง เราอย่าคิดไปเอง เราอย่าด่วนตัดสินใจ เราอย่าด่วนน้อยใจ เราต้องดูเหตุผล ต้องถามหาเหตุผลและฟังเหตุผล แล้วคุณจะเจอความจริง คุณจะได้ไม่น้อยใจ ในช่วงของเดือน เอ่อ พฤษภาคม ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองเนี่ย เขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ของคุณนะ มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัย คุณเข้ากับคนได้ง่าย เอาเสน่ห์ตรงนี้มาบริหารเกี่ยวกับเรื่องการงาน ทำงานอะไรก็ตามอย่าขี้เกียจนะ ต้องมีความกระตือรือร้นนะ ต้องมีความชัดเจนนะ มันถึงจะโดดเด่น มันถึงจะประสบความสำเร็จ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้คุณแก้ไข ถ้าคุณแก้ไขได้ คุณคือคนเก่ง ไม่ใช่คนอื่นเก่ง เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เข้ามา ถ้าเราแก้ไขได้ด้วยตัวตัวเราเอง ประสบการณ์มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง แต่ถ้ามัวแต่มารอให้คนอื่นแก้ไขปัญหาให้ ประสบการณ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจไป คุณจะเก่งได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะแกร่งได้ด้วยตัวคุณเอง มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครอง ดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ โดยเฉพาะให้ไปไหว้พญานาคหรือสวดบทพญานาคนะ แล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมไปฝากสิ่งที่ไม่ดี ความทุกข์ ความเศร้า ความวิตกกังวล ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพศภัยต่างๆที่เข้ามาอุ้มลุมทำร้ายจิตใจเราหรือธุรกิจของเรา ให้มันหมดไปฝากท่านไว้ แล้วจากนี้ปักธูปแล้วเดินออกไป ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆตามติดตัวเราออกไป ความพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จเหนือผู้อื่น มีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาสนับสนุนส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเดินตรงไปเลย ไปศาลหลักเมือง ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อให้งานของเรามีความมั่นคง ก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระเสื่องเมืองทรงเมือง เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ ไปเติมน้ำมันตะเกียง พระประจำวันเกิด ครึ่งขวด เหลืออีกครึ่งขวดไปเติมน้ำมันสะเดาะเคราะห์นะ อีกครึ่งขวด เพื่อให้ทุกโศกโรคภัยต่างๆ ที่กำลังก้ำกายเราอยู่ออกไปให้หมดสิ้น ให้ชีวิตพบแสงสว่าง ให้เจอกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า มีคนมองเห็นความรู้ ความสามารถในตัวคุณ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลัก อาชีพประจำ หรืออาชีพเสริม ที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้คนมองเห็น คน คน ให้คนมองเห็นความสำเร็จ ความเก่ง ความสามารถในตัวคุณ แล้วทำให้ทั้งสองอย่างที่คุณทำหรือจะมากกว่าสองอย่างก็ได้ ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำ ขอและพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ชีวิตจะเจอพบเจอกับสิ่งที่ดีงามนะคะ จบคำพยากรณ์ อ้อยัง แต่ขอพูดเรื่องความรักอีกสักนิดนึง ความรักในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ใครที่ยังไม่มีคู่ใครที่โสดอยู่ ช่วงนี้มาดามมองว่าเก็บความโสดไว้ก่อน อย่าเพิ่งคิดไปมีคู่ถึงแม้คุณจะมีเสน่ห์ก็จริง แต่คุณจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาในชีวิต เดี๋ยวมันจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเกิดขึ้น ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วหักห้ามใจบ้าง เพราะมันเป็นช่วงมีเสน่ห์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณถึงแม้จะรู้ว่าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ยังจะดันทุลังเข้ามา โดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ให้ระมัดระวัง มีคู่ฉันก็ไม่สนก็ฉันจะเอาอ่ะ เพราะคุณโดดเด่นน่ะ ดังนั้นน่ะ มันสำคัญที่ตัวเรา เราต้องไม่เล่นด้วย ให้มันข้ามผ่านไป อย่าผิดศีลข้อสาม ไม่งั้นชีวิตวิบัติแน่นอนนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วนะคะ โรคภัยไข้เจ็บใดๆยังไม่มีนะ อาจจะมีความเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆ ผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ เอ่อ ผู้หญิงผู้ชายทั้งผู้หญิงผู้ชายระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ เอ่ ต่อมทอนซิลอักเสบ ไทรอยด์นะคะ แล้วก็โรคที่นอนไม่ค่อยหลับ จะเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้ด้วย จบคำพยากรณ์แน่นอนแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ใครอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองกำลังเปิดสอนคอร์สพิเศษนะ ไปดูย้อนหลังคลิปอื่นๆ มาดามบอกรายละเอียดไว้แล้ว ตอนท้ายตอนท้ายของคลิปนะคะ แต่ตรงนี้ไม่บอกละ เพราะว่าพูดมาทุกคลิปแล้วหลายคลิปแล้วเหนื่อยนะ ใครสนใจอยากเรียนก็ไปดูย้อนหลังเพราะราคาถูกมาก สอนวันเดียวจบสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่หรือใครสนใจอยากที่จะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมานะคะ สอบถามค่าครูและจองคิวดูดวงกัน เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ